ก็จมูกที่แก้มาตอนนี้คือรู้สึกว่าดีมากเฮงมากเลยค่ะ มันช่วยทำให้ใบหน้าเราแบบมองไปทางไหนก็รู้สึกว่าสวยมาก แล้วก็หัวเฮงดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปัดนะคะ วันนี้มาอัปเดตทำศัลยกรรมแก้ไขจมูกนะคะ กระดูกซี่โครงไม่มีซิลิโคนค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ คุณหมอแค่ให้เราเปิดทรงที่อยากได้ คุณหมอก็จะอธิบายว่าจะต้องทำแบบนี้ทำเทคนิคแบบนี้ถึงจะได้แบบนี้ มันขึ้นอยู่กับว่าความพึงพอใจของลูกค้านะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะก็หน้าที่การงานนะคะ แล้วก็เงินนะคะ คือมันเปลี่ยนทั้งหมดเลย ใบหน้าของเราจากจมูกอันเก่าที่แบบดูไม่ละมุนดูแข็งทื่อรู้สึกชอบค่ะ แล้วก็รู้สึกว่างานเงินเข้ามามากมายนะคะ แล้วก็เพื่อนๆต่างชมว่าจมูกสวยมาก ไม่แข็งเหมือนอันเก่าเลย รู้สึกโอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณโรงพยาบาลเอเซียนะคะ ที่ทำให้น้องปัดนี้ ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้น้องปัดมีโอกาสในหน้าที่การงานมากขึ้น ก็จมูกที่แก้มาตอนนี้คือรู้สึกว่าดีมากเฮงมากเลยค่ะ มันช่วยทำให้ใบหน้าเราแบบมองไปทางไหนก็รู้สึกว่าสวยมาก แล้วก็หัวเฮงดีค่ะ เราก็ต้องเลือกความปลอดภัยอันดับแรกนะคะ แล้วก็เลือกสถานที่ที่ทำว่ามีมาตรฐานไหมรับรองไหมแล้วก็สะอาดหรือเปล่าค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็สำคัญนะคะ คือเรื่องที่ศัลยกรรมมาแล้วคือไม่จบ ก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ คุณหมอเก่งมากนะคะ น้องปัดอยากได้ทรงไหน ยังไงคุณหมอทำตามหมดเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตัดสินใจเลือกสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเอง ครั้งสุดท้ายครั้งเดียวจบก็คือโรงพยาบาลเอเซียค่ะ